ครับสวัสดีครับ TheGuidelanna นะครับมาคลิปนี้เราก็จะทำ อาหารเหนืออีกหนึ่งอย่างนะครับแล้วก็เป็นเมนูซึ่งหลายคนชอบเหมือนกันครับ ผมชอบครับไม่เผ็ดอันนี้เป็นน้ำพริกอ่องครับ ก็เรามาดูที่เครื่องปรุงกันก่อนนะครับ เริ่มต้นจากสีแดงๆของน้ำพริกครับก็คือมาจากมะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศแล้วก็เกลือครับ หอม ขอโทษครับหอมแดงครับ กระเทียม พริกแห้งครับแล้วก็กะปิ นะครับแล้วก็กระเทียม ที่ขาดไม่ได้เป็นหมูครับแล้วก็ตรงนี้เป็น น้ำมันพืชครับ นี่ก็เป็นเครื่อง ปรุงนะครับหรือว่าส่วนประกอบของอาหาร ก็คือเป็นน้ำพริกอ่องครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันครับ คั่วกระเทียมกับพริกแห้งครับถ้าเป็นสมัยก่อนเขาก็ใช้อะไรเผาพริกเผาเกลือ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ นี่ครับแล้วก็คั่วๆให้มัน หอมๆหน่อยครับก่อนที่จะไปทำน้ำพริกนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราโขลกกระเทียม หอมเผาเรียบร้อยนะครับแล้วก็ต่อไปก็เป็นคิวของ พริกแห้งครับ ครับแล้วก็ใส่ กะปิครับ กะปิที่เราไปย่างมานะครับผมไปเผาไฟมาถ้าเกิดว่า เป็นสมัยก่อนมีใบตองนะครับห่อด้วยใบตองแล้วก็ย่างนี่จะหอมมากครับ แล้วก็ตำครับ โอเคครับหลังจากโขลกพริกเรียบร้อยนะครับเราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปครับก็ลูกเล็กๆนี่ก็จะออกทำให้ออกรสเปรี้ยวนะครับ มะเขือเทศที่เป็นพวงๆนะครับ แล้วก็บุ ใส่เข้าไปเลยครับครกเราอาจจะเล็กไปหน่อยนะฮะ เอาพอประมาณแล้วกันครับนะครับ ก็บุเข้าไปครับ โอเคครับหลังจากเราบุ มะเขือเทศนะครับเสร็จแล้วก็เอาหมู สับลงไปคลุกนะครับในครกอย่างนี้แหละครับ นี่เราทำเยอะหน่อยครับ โอเคครับแล้วก็คลุกเข้าไปในน้ำพริกนะฮะอาจจะล้นได้ค่อยๆคลุกครับใครมีครกเล็กๆก็ค่อยๆคลุกมันเข้าไปครับ โอเคครับพอตั้งกระทะร้อนๆนะครับเราก็ใส่น้ำมันพืชลงไปครับ สักเล็กน้อยนะครับ หมู นะครับ ที่คลุกเคล้ากับ พริกแกงที่เราตำแล้วนะครับ ใส่ลงไปครับ ให้มะเขือ เข้ากันเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยว เนื้อหมูชิ้นใหญ่ๆครับ อร่อยมากครับ ขออนุญาตตักเป็นช้อน